หาหมอมาหรือยัง
พรุ่งนี้เด็กกลับมาเปิดเทอมวันแรกแล้ว เผื่อเวลาเดินทางด้วยนะ
บอกน้องแน่ว่าการ์ตูนเอาไว้ที่หน้าปาดน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย บ่มีหยังดอกอีแม่ ลูกสบายดี Hello เฮ็ดอีหยังอยู่น้อยอีแม่ กินข้าวแลงแล้วบ่ ทุกวัน คิดอยู่ทุกคืน คิดว่าสักวันตัวฉันคงถูกลืม น้อยลงทุกวัน ที่เราคุยกัน เพราะว่าอะไรเธอถึงได้เปลี่ยนไป คิดถึงคิดคิดถึงเธอคิดถึง คิดคิดถึงเธอเธอรู้บ้างไหม ว่ามีใครทนทุกข์ทรมาน อยากรู้เพียง ง่วงอ่ะ ง่วงแต่มันกดปิดคอมไม่ได้ ทำไงดี ตาจะปิดอยู่แล้วเนี่ย ไม่ง่วงไม่ออกจากเกมหรอกเอาจริง
กู๊ดไนท์
เธอจะรู้ไหมว่าใครเฝ้ารอ จากวันนั้นตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน เธอจะมีใครในใจหรือยัง ก็ไม่รู้รู้แค่เพียง I'm in love with you เขาแล้ว เธอต้องอกข้างซ้ายขอเธอไม่เอาเหนื่อยละ ไปแล้วทุกคนวันดีเลยดีกว่าวันนี้ก็ ง่วงนอนแล้วอยากใกล้ไปทำงานแล้ววันดีเลยดีกว่าบายจุ๊บ อ่ะเลดคนก่อนเกือบแล้วไปอยู่กับเดอะก็อดแล้วกันฮะ อ้าวเดอะก็อดก็ลงแล้วเหรอ ไปอยู่กับคิมหันไป อะไรวะเดอะก็อดก็ลงวะ ไปอยู่คิมหันนะ วันนี้
เวลาที่เธอยิ้มมันช่างสดใส โลกทั้งใบกลายเป็นสี
ชมพู
กู๊ดไนท์
เพียงแค่เจอกุณนายครับผมขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะครับโอ้ขอบคุณอลิส
ที่เธอยิ้มมันช่างสดใส
thank you อลิส ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะครับผม
โลก
ขอบคุณของขวัญของทุกๆคนเลยนะครับ
ทั้งใบกลายเป็นสีชมพู
ขอให้พรุ่งนี้หายป่วยนะบ๊ายบายเจอกัน